โอ้ยมุมนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปเลยนะเนี่ยนะโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย เห็นไหม เราไม่ได้เข้ามาไม่รู้เลยว่าตรงนี้มันมีอะไรอยู่เนี่ย เนี่ยมีดาราเก่าๆด้วยนะ มีดาราเก่าๆด้วยนะ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยนะเป็นไงเป็นไงอย่างนี้หายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อยอะค่ะ
หายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อยค่ะ
มาอีกไหมเนี่ยมาอีกไหมชวนพวกมาเยอะๆหน่อยชวนพวกมานะกำลังโปรโมทฮะตอนนี้กำลังโปรโมทตลาดอยู่นะเออชวนพวกมาเยอะๆมีเพลงฟังด้วย อืมสวัสดีครับเป็นไงครับอร่อยไหมอาหารอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อยู่แถวไหนกันครับเนี่ย
นี่ค่ะ
อยู่แถวนี้เองเหรอโอ้มีความสุขเนาะมีสถานที่เที่ยวอย่างนี้นะสุดยอดสุดยอดเลยเนี่ย เนี่ยครับคือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆเนาะ สบายๆเลยครับที่นี่ก็มีเพลงให้ฟังด้วยเห็นไหม นี่คือตลาดหลวงแพ่งร้อยแปดปีสวัสดีครับ
ครับผม
เป็นไงครับอากาศ
อากาศดีมาก
บรรยากาศ
ดีฮะแต่คนน้อยไปหน่อย
คนน้อยไปหน่อยเหรอ
เออ
โอ้เดี๋ยวเราช่วยกันโปรโมทหน่อยช่วยโปรโมทช่วยโปรโมทให้มาเยอะๆเนาะ
คนไม่ค่อยมี
นะช่วยโปรโมทมาเยอะๆนะ
ครับครับ
นะครับเป็นไงหายเหนื่อยมาถึงนี่หายเหนื่อยยัง
อ๋อหายเหนื่อยครับ
เดี๋ยวลงเรือแล้วจะหายเหนื่อยกว่านี้อีก
บรรยากาศดีนะนี่เนี่ย
จะใช้ได้ใช้ได้เงียบดีผมว่า
ผมเพิ่งจะมาฝั่งเนี้ยมาก่อนได้มา
ผมว่าคนน้อยดีๆนะเงียบดีเงียบดี เงียบดีอ่ะเงียบดีอ่ะใช่ไหม
ครับ
เนี่ยครับบรรยากาศสุดยอดสุดยอด
คนคนไม่เยอะเท่าไหร่
นะ
สบายสบายไม่แน่น
อ่านะคนไม่เยอะนะ
ครับ
เออสบายสบายดีอ่ะ คือบางทีถ้าคนเยอะๆบางทีมันก็นั่นเหมือนกันนะ
ครับ
อืมเห็นไหมบรรยากาศ นี่
ไปอะไร ปั่นจักรยานได้ไง
ก็ไม่รู้ดิเนี่ย
นี่เขามีโฮมสเตย์ด้วยนะครับในห้องโฮมสเตย์นะเอานี่พักได้นี่พักได้เลยนะ
เหรอ ไหนไหน ไหนเนี่ยเหรอ
นี่โฮมสเตย์นะ
เนี่ยเหรอ
ใช่มาพักได้นะมาพักได้
เหรอ
นะนี่โฮมสเตย์นะครับนี่โฮมสเตย์นะ
แล้วไหนคืนเท่าไหร่ครับป๋าคืนเท่าไหร่
ฮะ แล้วแต่จะค้างคืนแบบพร้อมอาหารเลยคนละร้อยห้าร้อย
เหรอ
วันคืนนะ
มีห้องให้เช่า
มีห้องให้เรียบร้อยนี่ครับลูกแก้วนี่ลูกแก้วเนี่ยเนี่ยนี่ห้องลูกแก้วนี่แหละ
เหรอ เหรอ อ๋อเนี่ยเหรอ
นี่เราทั้งแถบเลยนี่นี่นี่เลือกเอาเลยห้องไหนเลือกเอาเลย
อ๋อมีอาหารด้วยเหรอทั้งวัน
มีเอ้าก็โฮมสเตย์ไง
เหรอทั้งวันเลยอาหารอาหารกี่มื้อ
ทั้งวันอาหาร อ้าวสามมื้อดิเออสามมื้อดิ
สามมื้อเลยเหรอ โอ้โห
ห้าร้อยบาทเนี่ยสามอ่าคนละห้าร้อยบาทเนี่ย
ห้าร้อยเหรอ เอ้า เฮ้ยอย่างนี้น่ามาเลยด้วยอย่างเงี้ยชวนเพื่อนมาปั่นมานอนด้วย
มานอนได้เลย มานอนได้เลยมานอนได้เลย
มีห้อง
เออ
มีห้องมีแอร์
เหรอ
มีห้องมีแอร์อ้าวเนี่ยรู้ไหมล่ะ
เหรอ
ห้องธรรมดา
ฮะ
อ่านะครับเนี่ยท่านที่อยากจะมาเที่ยวมาชมนะเชิญเลย
เหรอ ละ ค่าค่าค่าที่นอนด้วยใช่ไหมห้าร้อยเนี่ยอาหารด้วย
ที่นอนด้วย
ครบหมดครบหมดโฮมสเตย์
มีโทรทัศน์เสร็จมีซีดีให้ดู
เหรอ
อ้าวเห็นไหม
เสร็จ
เหรอโอ้ย
เห็นไหม
บังกะโลอ่ะเหมือนบังกะโลแหละ
อ่าเห็นไหม
เหรอ
เหมือนกัน
พาสาวๆมาได้เลย <laughs> พาสาวๆมาได้เลยพาสาวๆมาได้เลยนะ
โอ้โห ถูกใจถูกใจถูกใจ เดี๋ยวชวนมาปั่นนอนครับ
ห้าร้อยบาทอาหารพร้อมเขาเรียกว่าเลี้ยงดูปูเสือห้าร้อยบาท
แอร์ แอร์พัดลมราคาเท่ากัน
อ่าเอา
โอเคโอเคโอเค
อ่าประมาณนั้นแหละราคาเดียวกันราคา
โอเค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 ครับครับผม
นะ โอ้โห
บังกะโลแหละเข้าไปเหมือนบังกะโลเลย
อ่าเห็นไหม นี่คนดูแลคนนี้คนดูแลใช่ไหมคนดูแลป่ะเนี่ย
เหรอ ผมเมื่อกี้ยัง
พี่สาวพี่สาว
อะไร อ๋อพี่สาวดูแลอยู่
เมื่อกี้ผมยังนั่งคิดเอ๊ะตรงนี้เขาไม่มาเปิดขายของขายอะไรอ๋อเป็นที่เอาพักเหรอ
ไม่นี่บ้านธรรมดา
อ่
เหรอ
อันนี้ห้องธรรมดานุ่งข้างบนห้องแอร์
า อ่าข้างล่างห้องธรรมดากับห้องแอร์นี่ราคาแตกต่างกันไหม
เหรอ อ๋อ
ก็ห้องห้องแอร์ห้าร้อย
ห้องแอร์ห้าร้อย
ห้องธรรมดาก็สองร้อยแปดสิบตีละสามร้อย
สองร้อยแปดสิบ และที่ว่าพร้อมอาหารล่ะ
ก็สงสัยนั่นแหละห้องแอร์
ต่อหัวเลยต่อคนอ่าใช่ไหม
โอ้โหโอเคโอเคอาหารตามโอ้โหเราไม่ต้องไปห่วงท้องเลยแล้วงั้นน่ะ
<laughs> เห็นไหม อ่า
มากันสบายเลยเด็กงั้นน่ะ
สบาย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  ท้องที่
ต้องมาหลายๆคนหน่อย
อ่าใช่ใช่ใช่ มีเพลงให้ฟังด้วยเห็นไหม
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาเด็กให้นอน
อ่าแน่จริงหรือเปล่า <laughs> เนี่ยครับโฮมสเตย์นะครับคนละห้าร้อยบาทนะฮะคนละหัวละห้าร้อยบาทพร้อมอาหารสามมื้อนะครับแล้วก็ล่องเรือด้วยนะครับพาเรือลงเรือเที่ยวได้ด้วย
ไม่รู้ทำแต่ ไว้ใจได้หรอก
เห็นบอกว่าห้าร้อยนี่พาลงเรือด้วยนะทั้งนอนทั้งกินลงเรือพาเที่ยว พาเที่ยวพากิน
เหรอ
อ่า เห็นไหมเห็นไหม สุดยอดไหม
นี่ก็ได้เบอร์หนูไปก็ได้เบอร์หนูไป
เออเห็นไหมอ่า
เอาเบอร์ไปก็ได้
เอาเบอร์ด้วยด้วยเบอร์ด้วยเบอร์ด้วย
เนี่ยเบอร์ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้
อ่าเอาเบอร์มาเบอร์มา อย่างนี้ต้องมีเบอร์กันหน่อยใช่ไหม <laughs> เนี่ยครับคือตลาดหลวงแพ่งร้อยแปดปีนะครับเรามีบรรยากาศให้ท่านได้ดูกันสวยๆงามๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารนี่อาหารอะไรอ่ะพี่
ขนมจีนซาวน้ำค่ะ
ขนมจีนซาวน้ำ
จ้าจ้า
คุณพี่ชื่ออะไรฮะ รู้สึกว่าดูหน้าตายังสาวอยู่เลยเนี่ยฮะ ชื่ออะไรฮะชื่ออะไร
ชื่อสมจิตค่ะ
สมจิตนะ
จ้า
แล้วคุณพี่นี่แหละฮะคุณพี่เนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเพิ่งจะสามสิบเองปีนี้เจ๊ว่ะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดโอ้เห็นไหมอ้าวแล้วนี่นี่ปลาเนี่ยมาจากไหนสวยๆเนี่ย
ปลาคลองครับ
ฮะ
ปลาคลอง
ปลาคลองที่ว่าลงลงลงอะไรนะลงลงรอบเนี่ยนะ
ดักฮะ
เนี่ยนะ
ครับ
ได้ทุกวันอย่างนี้เลยนะ
แต่ถุงนี่น้อยไปนะ
ฮะ
นี่น้อยแล้ว
น้อยไปเหรอ
น้อยธรรมดาได้เยอะ
โล โลเท่าไหร่ครับขายโลเท่าไหร่
สิบขีดเนี่ย
ห้าสิบ
ฮะ
สิบขีด
สิบขีดแล้วกี่บาทล่ะครับ
อ๋อห้าสิบ
โลห้าสิบ
ฮะ
ห้าสิบ
ห้าสิบสิบขีดนี่ห้าสิบบาท
จ้า
ห้าสิบบาททำไมขายถูกจังอ่ะ เขาขายกันเจ็ดแปดสิบไม่ใช่เหรอ
โอ้
ฮะ
ไปดูเฉยๆไม่ถึงนะ
อ๋อถ้าปลาช่อนถึงจะถึงใช่ไหม
ใช่ช่อนลอย
อ๋อปลาช่อนนี่ร้อยหนึ่งนะเหรอแล้วนี่มีเยอะไหมเนี่ย
ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วขายเรื่อย
เหรอโอ้เนี่ยท่านที่จะมาเที่ยวตลาดหลวงแพ่งร้อยแปดปีนะครับมีปลาสดๆให้ย่างให้เอาไปกินที่บ้านก็ได้
เนี่ยดูได้
นะครับ
รอบมีปลากระแยงมีอะไรในรอบ
อืม ถ้าสนใจอย่างไรก็อย่าลืมมาเที่ยวแล้วก็มีของฝากติดมือกลับบ้านไม่ว่าจะเป็นไข่เค็มไม่ว่าจะเป็นดอกสโหนสวัสดีครับคุณป้า ต้องเรียกป้าเรียกพี่ดีนะ <laughs> เรียกพี่ได้ไหม <laughs> ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อจิต
คุณจิตนะ
จ้ะ
ขายอะไรดอกสโหน
ขายดอกขนม
ไปเก็บที่ไหนมาในดอกสโหนเนี่ย
อ๋อเขามาส่ง
อ๋อมีคนมาส่ง
จ้ะ
ละฮะชาวบ้านแถวนี้เขามาส่งกันแล้วก็มาฝากขาย
จ้ะ อ่าแล้วก็มารับเขามาขายอีกที
รับเข้ามาอีกทีหนึ่งนะ
จ้ะจ้ะ
เออได้เชิญชวนคนมาเที่ยวมาซื้อดอกสโหนมาซื้อของชาวบ้านเราหน่อยสิ เชิญเชิญหน่อยมองทางผมเนี่ยเชิญเขาหน่อยเชิญคนมาเที่ยวหน่อย เชิญหน่อยเชิญหน่อย
อ่าเชิญมาเที่ยวจ้ามีดอกสโหนมีสายบัว
ครับ ครับ
มีของเยอะ
ครับ
<laughs>
อืมตลาดหลวงแพ่งร้อยแปดปี นะฮะฟื้นแล้วฟื้นตัวแล้วฟื้นตัวแล้ว
อ่า ฟื้นตัวแล้วนะ
ใช่ไหมฟื้นตัวแล้วนะ
ก็พาคนเยอะๆมาเยอะๆเลย
ฟื้นตัว จ้านี่น้ำผึ้งเนี่ยมาน้ำผึ้งมาจากไหนครับเนี่ย
น้ำมะตูมค่ะ
อ้าวน้ำมะตูมเหรอเหรอเหรออ๋อนี่เขียนว่าน้ำมะตูมผมคิดว่าน้ำผึ้งนะฮะน้ำน้ำมะตูมน้ำมะตูม
สมุนไพรค่ะ
สมุนไพรเหรอฮะแล้วขายขวดเท่าไหร่
ค่ะ ยี่ห้าค่ะ
ขวดละยี่สิบห้าบาททำเองเลยเหรอฮะ
ค่ะต้มเองค่ะ
ซื้อมะตูมมาแล้วมาทำ
ค่ะ
เหรอ
ค่ะแต่ดอกอัญชันปลูกเอง
โอ้
ป๋ารู้ไหมน้ำมะตูมนี่คือ
ครับผม
เขาพายเรือมามา
น้ำอะไร
น้ำมะตูมนี่คือน้ำอะไร
น้ำปานะ
อาจารย์ น้ำปานะ
นี่นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
เขาพายเรือมาส่ง
น้ำมะตูม
สรรพ
ได้ได้ได้โอ้ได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 ้
คือน้ำปานะ
ห้านาทีเราออกเรือ
คือน้ำปานะ
ได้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 เดี๋ยวอีกห้านาทีนะครับเราจะลงเรือกันนะครับ
น้ำปานะ
ท่านไหนว่างแล้วลงเรือไปนั่งรอก่อนเลยได้เลยครับผม
สัมภาษณ์ป้าบุญได้
ครับผมยังไงนะฮะ
เอาป้าเขาจะสัมภาษณ์
สวัสดีครับป้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้โหอัสสลามุอะลัยกุม มุสลิมป่ะเนี่ย
ฮะ
เอ๊ะสมมติคุณหน้านี่นะฮะสมมติคุณคุณหน้าเป็นไงนี่เอาเอาเอามาจากไหนสวยๆเนี่ยเอามาจากไหนเนี่ย
ไปเด็ดมาค่ะ
ฮะ
ไปเด็ดมา
ไปเด็ดมาเด็ดมาจากไหนเนี่ย
ค่ะ แถวๆตรงนู้นอ่ะ
แถวแถวตรงนู้นน่ะทุกวันหรือเปล่ามาส่งทุกวันหรือเปล่า
ทุกวันค่ะ
ฮะ
ทุกวัน
มาส่งทุกวันเลยเหรอเหรอแล้ววันหนึ่งเนี่ยหันหน้ามาหาผมหน่อยมันโดนแดดหน่อยเออเออแล้วก็มีมาส่งได้ทุกวันเลย
ค่ะ ค่ะ
สดๆใหม่ๆอย่างนี้เลยเป็นของปลอดสารพิษหรือเปล่า
ค่ะปอดค่ะ
ปลอดสารพิษนะกินแล้วปลอดภัยแน่นอน
จ้า จ้า
ใช่ไหมแล้วก็วันหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อนี่ได้จากไม่เกินจากห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอู้ดีแล้วนะผมไม่มีรายได้ต่อวันเนี่ยยังเก่งกว่าผมอีก <laughs> ขอบคุณมากๆนะอยู่ที่ตลาดหลวงแพ่งมานานแล้วยัง
อ๋อนานแล้วค่ะ
นานแล้วนะตั้งแต่เป็นสาววันเถอะ <laughs> นี่ครับดอกสโหนนะครับสวยๆสดๆนะฮะที่ตลาดหลวงแพ่งของเราพวก พี่น้องของพวกเราที่ดูอยู่นะครับก็เชิญเลยฮะซื้อซื้อได้ซื้อได้นะฮะซื้อกลับบ้านไปฝากชาวบ้านได้ นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาเจอนายท้ายเรือใหญ่เราหน่อยดีกว่าหันหน้าทางนี้ดีกว่าจะได้โดนแดดนิดหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีครับคุณกุ๊กเป็ดยิ้มอ่าเป็นไงฮะสบายดีไหมเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับ <laughs> สบายดีครับก็
ครับผมเอ้หมวกบังหน้าไปนิดนึงนะจะไม่หล่ออ๋อ
อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นยังไงตอนนี้เห็นทำสะพานทำซุ้มได้สวยงามมากเลย
ครับก็ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละน้อย
รู้สึกว่าพัฒนา ตั้งใจจริงๆเนี่ยอยากจะทำให้ตลาดหลวงแพ่งนี้มันเป็นรูปแบบยังไง
<laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อที่เราประชุมกันนะฮะในชุมชนในหมู่บ้านนี่ก็คือ
ครับ ครับ
เราอยากจะเก็บวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเอาไว้
ครับ
นะฮะก็คงยังไม่อยากจะพัฒนาอะไรให้มันมากนัก
อืม ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเอ่อให้คนมาเที่ยวมาสัมผัสวิถีชีวิตที่มันเป็นแบบดั้งเดิม
อืม ครับผม
นะครับ
ครับ
อ่าครับ
อยากให้มันดั้งเดิมอยากให้มันสวยงามอยากให้มีคนมาเที่ยวกันเยอะ
ครับ ครับคนที่พายเรือมาซื้อผักส่งผักก็ยังอยากให้เป็นเหมือนเดิมคนหาปลาในคลองก็ยังให้เป็นเหมือนเดิม
ๆอืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ผู้ค้าผู้ขายที่ภายนอกที่สนใจที่จะมาร่วมค้า
อืม ครับ
ก็อยากจะให้คัดสินค้าที่เป็นพวกประเภทของสะสมของเก่าแก่โบราณโบราณ
อืม ครับ
ที่ให้มันมันแมทกับทางตลาดนะครับ
อืมครับผมแล้วก็ไอ้ที่ลงทุนเนี่ยลงทุนด้วยตนเองหรือว่าชาวบ้านหรือชุมชนมาช่วยกันลงทุน
ก็จริงๆแล้วก็เอ่อมีผู้มีจิตศรัทธาในหมู่บ้านอยู่ สามสี่ คนนะฮะที่ที่ช่วยช่วยกันนะฮะ
โอ้ ครับผม ครับ
ก็ตอนนี้เราก็พยายามที่จะเอ่อกระจายบอกข่าวไปนะฮะว่า
ครับ
หน่วยงานไหนที่มีงบประมาณพอที่จะช่วยเหลือเราได้
อืมอืม
นะครับ
ครับ
ก็ให้ช่วยสนับสนุนเพื่อที่จะรื้อฟื้นวิถีชีวิตของ
ครับ
ลาดกระบังแบบนี้ขึ้นมาเพราะเราถือว่าเอ่ออันเนี้ยนะฮะมันเป็นมันเป็นเอกลักษณ์ของลาดกระบังนะฮะในยุคก่อน
ครับ อืม อยู่ก่อนเลยใช่ไหมฮะ
ครับที่ยังหลงเหลืออยู่ให้เห็น
ครับ
ครับ
อืมแล้วที่นี่เนี่ยเห็นบอกว่ามีโฮมสเตย์ด้วย
<laughs> ใช่ครับมีโฮมสเตย์ด้วย
โฮมสเตย์นี่คิดยังไงฮะมากินอยู่นอนเลี้ยงดูปูเสือในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งหรือเปล่าหรือยังไง
ใช่ครับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเป็นแพ็กเกจนะครับ
เป็นแพ็กเกจเลยครับผม
ครับผมรวมค่าที่พักค่าอาหารนะฮะล่องเรือเที่ยวอะไรต่ออะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ
อืมอืม อืม ครับ
เราเรามีเรือแจวด้วย
มีเรือแจวให้ด้วยคุณอยากจะแจวเองก็ไป
อ่าเรือแจว ครับ
คุณอยากจะนั่งแบบให้เราขับให้สบายก็ได้
อ่าเรือพายนี่ก็มีเรือพายนี่นะฮะจะจะเอาไป
ครับครับครับเรือพาย
เอ่อพายเองเช่าไปพายเองก็ได้หรือจะมีคนพายให้ก็ได้
อ่าจะไปพายเอง ครับผม
ครับ
อาหารนี่ ชอบมากๆเมื่อสักครู่นี้ผมเดินดูก็คือปลาดุกย่าง
อ่าปลาดุกย่างใช่ครับอ่าปลาดุกก็มาจากในคลองเนี่ยครับ
ในคลองนี่เลยนะ
ครับเอ่อตรงตรงนี้นะฮะลอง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 ถ่ายไปเลย
เขาเรียกว่าวิถีชีวิตของเราเนี่ย
นี่คือรอบรอบเนี่ยปลาดุกก็ได้มาจากที่ตรงนี้นะ
อ๋อเหรอ แล้วมีปลาแล้วมีปลาติดบ้างหรือยังเนี่ย
ก็ตอนนี้เพิ่งวางไปเมื่อวานน่าจะมีติดบ้างแล้ว
โอ้น่าจะมีติดบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับเรือมานะฮะเดี๋ยวจะให้เขาเรายกดู
แล้วค่อยมายกดู มายกดูก็ได้แล้วเออเห็นแล้ว
นะครับแล้วก็ถ้าจะเห็นจริงๆก็เขาจะมีพอจับได้แล้วเขาจะขังไว้ในกระชัง
ครับ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ยเห็นแล้วเห็นลุงบอกว่าขายแค่ห้าสิบบาทเองต่อโลนึง
อ่าฮะ ใช่ใช่ถูกมาก
โอ้ถูกมากเลยนะ
แล้วก็ปลาช่อนนะปลาช่อนคลองเมื่อวานเนี่ยเขามาขายผมนะฮะ
อืม ครับ ฮะ
อ่าปลาช่อนคลองตัวละโลนะ
ตัวละโล
กิโลละหกสิบบาทเอง
<laughs> จัดของนะ
<laughs> ใช่ครับใช่
กรุงเทพมาขายร้อยนะ
ร้อยกว่าร้อยกว่า
อ่าร้อยกว่านะ
ครับก็คิดว่าเนี่ยมันเป็นจุดขายของเราก็คือ
โอ้โห ใช่ไหม
เราก็ไม่ได้ต้องการกำไรกำไรอะไรมากมายนะเพียงแต่ว่าทำให้ชุมชนเนี่ย
อืม ครับแต่ผมสนใจเรื่องบ้านพักครับ
มีการ ครับ
บ้านพักก็น่าสนใจมาก
ยินดียินดี
นะครับบอกนะฮะ
อ๋อแล้วก็บอกข่าวอีกนิดนึงนะฮะ
อืม
ในสวนที่ตรงนั้นนะครับ
ครับ
ที่ที่ป๋าเข้ามาเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
เราจะมีเรือกอและลำใหญ่มาจอดสองลำ
อ๋อครับ
เรือกอและลำเล็กนี่จะมาจอดที่ข้างหน้าตลาด
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็เรือกอและลำใหญ่อะตรงนั้นน่ะ
อืมอืม
จะขายโรตี
อ๋อขายโรตี
กอและโรตี
โอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ครับแล้วก็ในสวนตรงนั้นเนี่ยจะขึงสแลม
ฮะ ฮะ โอ้
เป็นที่จอดจักรยาน
โอ้เยี่ยมเลยแล้วทำที่แขวนเลยมาก็แขวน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 เลยโอ้โหเยี่ยมเยี่ยม
ใช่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 ครับเพราะว่า เอ่อคนรักจักรยานเนี่ยก็อยากให้รถเขาจอดในที่มีร่มเงา
ใช่ใช่ อ่าถูกต้องแล้วก็คนดูแลไม่หายเลยสบายใจ
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่
ไปเที่ยวที่ไหนอย่างไรกลับมาก็โอ้โหยังสบายสบายอยู่ใช่ไหม
ครับครับครับผม
นี่คือ วิถีชีวิตเก่าๆของของคนตลาดหลวงแพ่งเนาะอืมนี่เห็นไหมนี่คนส่งผักส่งอะไรก็มา
ฮะ <laughs> อ่า เนี่ย ป้าบุญเนี่ยนะฮะเอาเอา
ป้าบุญ
เอ่อผมสั่งซื้อเอ่อผักบุ้งมา
ครับ ผักบุ้งมา
นะฮะ
อ๋อครับ
เก็บมาให้ผมเข่งหนึ่ง
โอ
ผ้มบอกว่าเอาแค่นี้ได้ไหมไม่ได้ ต้องเอาทั้งเข่ง
<laughs> ไม่ได้ โอ้ให้เป็นเข่งเลยให้เป็นเข่งเลยเอ
<laughs> แล้วทั้งเข่งนี่หมดเท่าไหร่สิบบาท
อใช่ไหม เท่าไหร่ <laughs> ผมถามสภาพแล้วเมื่อสักครู่นี้บอกว่าวันหนึ่งก็ได้ประมาณห้าสิบบาทเนี่ยผมบอกเก่งกว่าผมนะผมนะวันหนึ่งยังไม่ได้ตังค์เลยนะผมผมไม่มีรายได้อะไรเลยนะเนี่ย <laughs> ทุกวันนี้ลูกๆเลี้ยงอยู่ฮะ
อยู่อยู่ที่อารมณ์นะ เอาผักบุ้งมาขายนี่อยู่ที่อารมณ์นะ
ที่อารมณ์ด้วยใช่ไหม
เออบางวันบอกว่าไม่เอาตังค์
โอ้ ไม่เอาตังค์นี่ ป้าบุญป้าบุญไม่น่าสมชื่อจริงๆนะป้าบุญ ขอให้มีบุญเยอะๆนะโอ้โหแล้วพายเรือโอ้เก่งนะนะพายเรืออย่างนี้ได้นะผมพายไม่ได้นะนะเดี๋ยวล่มเลยนะนะนะนี่แหละครับคือวิถีชีวิตของคนตลาดหลวงแพ่งนะ
หน้าบ้านของป้าบุญเขายกยอด้วย
อ๋อเหรอฮะ
มียอเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะล่องเรือผ่าน
เหรอเหรอ อ๋อเราจะย่องผ่านไปด้วยใช่ไหม
ครับ
ได้เลยได้เลยได้เลยโอ้โหขอบคุณคุณกุ๊กเป็ดยิ้มมากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมนี่แหละครับคือเจ้าของตลาดนะฮะ
ครับครับครับสวัสดีครับ อ่ะไป เราไปกันเลย